สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับ เอาตัว seventyfourdenim ครับผ้า สิบหก ออนนะครับ ตัวงานผ้าสลาฟ นะครับ ตัวนี้ สิบหก ออนผ้าสลาฟดิบๆนะครับ เป็นงานซ่อนลายเดินด้ายเทา นะครับ เอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นงานป้ายหนังแท้ ตัวนี้ป้ายหนังแท้นะครับ เวลาใส่ไปจะขึ้นเงานะฮะ ป้ายหนังเป็นงานปั๊มจมปั๊มด้วยความร้อนครับ หนาประมาณ สองถึงสาม มิลครับ สอดเข็มขัดด้านหลังได้นะฮะตัวนี้ งานเย็บนะครับ จะเดินด้ายเทาทั้งตัวนะครับ เนี่ยครับรายละเอียดแบบนี้เลย ถ่ายจากสินค้าจริงนะครับ ตัวผ้าเป็นงานผ้าดิบๆ ตัวนี้ผ้า สิบหก ออนเฟสสวยครับ นะครับ ผ้า สิบหก ออน เป็นงานเนี่ยครับ เป็นงานริมแดงครับ งานจะเป็นงานริมแดง แล้วก็งานเย็บจะเป็นงานเย็บลูกโซ่นะครับ แบบนี้เลยสวยๆครับ รุ่นนี้นะครับจะมีกระบอกเล็ก กระบอกตรง นะครับ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงให้เลือก นะครับ ผ้า สิบหก ออน กระเป๋าเล็กโชว์ริมแดงครับ กระเป๋าเล็กโชว์ริมแดง รีเวทเป็นงานทองแดง ปั๊มแบนนะครับ เนี่ยครับ ผ้าสวยนะครับตัวนี้ งานเดินด้ายเทา เรียบหรูดูแพงครับตัวนี้ กระดุมครับ เม็ดบนเป็นงานปั๊มแบรนด์ครับ เม็ดบนเป็นงานปั๊มแบรนด์ นะฮะ แบรนด์ seventyfourdenim เม็ดล่างจะเป็นงานช่อมะกอกครับ ทองเหลืองรมดำนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวดูด้านในครับ ครับ อันนี้ด้านในนะครับ กระเป๋าผ้าแคนวาสสกรีนแบรนด์ seventyfourdenim ครับ งานเย็บงานโพ้งตามภาพเลย เป๊กหมุดเป็นงานทองแดง สวยครับ ดูงานรายละเอียดงานเย็บได้ครับ นะครับ ถ่ายจากสินค้าจริง เนี่ยครับ ดูเป้าฮะ งานเย็บยากสุด นี่สวยๆเลย นะครับ ถ่ายจากสินค้าจริง สวยครับ เป็นงานริมแดง นะครับ งานเป็นงานริมแดง งานเย็บงานโพ้ง เดินด้ายเส้นใหญ่ เนี่ยครับ ดูได้เลยสวยๆครับ เย็บเส้นใหญ่นะฮะ ชัดเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ ผ้าสลาฟดิบๆเลยตัวนี้ สิบหก ออนครับ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้จะมี กระบอกเล็ก กระบอกตรงให้เลือกนะครับ ถ้าสนใจนะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ